พนันกันเหรอ
วันนี้ก็จะตั้งใจมาขอขมาท่านด้วยนะ เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นสารตั้งต้นหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยที่ทำให้เกิดกระแสดราม่าทุกคนฮะตอนนี้กำลังเช้าอยู่นะฮะวันนี้ก็มีเรื่องกระแสดราม่าในโซเชียลนะที่เหมือนที่ผมเนี่ยได้เผยแพร่คลิปออกไป แล้วก็มีคนเนี่ยแชร์กันต่อไปแชร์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 ต่อไปแล้วก็ไปพาดหัวข้อว่าเป็นสถานที่ร้างแบบเนี้ยคืออ่าคือผมยอมรับผิดในตรงนี้ว่าผมเนี่ยเป็นต้นเรื่องที่ก่อให้เกิดกระแสดราม่าวันนี้ผมเลยตัดสินใจมาที่วัดนี้อีกครั้งหนึ่งที่ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายเนี่ยทุกคนฮะวันนี้ยังมีทัวร์นักท่องเที่ยวนะฮะที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะมาที่นี่อยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเข้าไปแล้วก็วันนี้เราจะได้เจอกับท่านพระอาจารย์วอนะฮะซึ่งวันนี้จะเป็นเป็นสอนปฏิบัติธรรมนะอยู่ด้านในนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่วิหารดิน ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในซุ้มดอกกล้วยไม้นะของวัดไร่เชิญตะวันนะทุกคนนี่ฮะเขตก่อสร้างก็จะถูกปิดเลยแล้วก็ติดป้ายว่าห้ามเข้าไปนะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงปรับปรุงหลายอย่างตรงนี้ก็ปรับปรุงนะฮะแล้วก็โซน ตรงประตูด้านหลังนะฮะก็ปิดปรับปรุงเหมือนกันแล้วตรงเนี้ยก็จะมีปริศนาธรรมที่ผมมาถ่ายตอนนั้นนะทุกคนแต่ตอนนี้ถูกปิดไม่ให้เข้าไปแล้วนะฮะก็ ต้องหาทาง ไปทางอื่นนะฮะก็จะเป็นปริศนาธรรมอะไรนะฮะตั้งอยู่ตรงนั้นเป็นศาลเจดีย์ก็จะมีมุมให้เราถ่ายรูปแต่ผมชอบอันสีเงินเงินนั้นสุดเพราะว่าอันสีเงินเงินนั่นแหละทุกคนมันอยู่ในนะแล้วเวลาเราไปถ่ายรูปเนี่ยแล้วเราตั้งกล้องให้ตรงกับมุมนะต้องดูมุมถ่ายรูปดูมุมอะไรนะทุกคนเราจะเหมือนกับถ่ายออกมาแล้วเนี่ยเหมือนกับตัวเราจะลอยอยู่ด้านบนนะทุกคนเนี่ยเพราะว่า มันสวยงามจริงๆนะ โอ้โหสีเงินเงินแล้วก็เราต้องตั้งให้ตรงจุดแล้วก็เพื่อเพราะว่าที่เป็นกระจกที่สะท้อนนะมันจะสะท้อนเงาต้นไม้สะท้อนอะไรนะทุกคนมันทำดูให้เหมือนเนี่ยว่าเราเนี่ยล่องหนหรือว่าลอยได้ตรงนี้นะฮะก็ยังทิ้งปริศนาธรรมหรือว่า ดำรงในการใช้ชีวิตนะฮะก็ทำความดีให้มากขึ้นนะเพราะความดีที่มีมากขึ้นจะทำให้เราสูงขึ้นไปกว่าคนอื่นที่คิดร้ายนะนะทุกคนนั้นก็จะเป็นอุโมงค์ดอกกล้วยไม้ที่จะประดับดอกกล้วยไม้ไปทั่วเลยเนี่ยฮะ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันแล้วก็ตรงด้านหน้าที่เราไปนั้นก็จะเป็นอาจจะเป็นร้านกาแฟถ้าเดินตรงไปก็จะเป็นร้านกาแฟก็จะเป็นการสถานที่ที่อนุรักษ์ธรรมชาติไว้นะก็จะมีต้นไม้มีอะไรนะทุกคนแล้วเวลาช่วงหน้าฝนเนี่ยต้นไม้มันก็จะออกใบออกอะไรที่ดูเขียวชอุ่มชุ่มชื่นสายตาเลยทีเดียวนะทุกคนก็เลย ดูเหมือนกับว่ามีต้นไม้เยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่าที่อย่างเนี้ย เป็นธรรมชาตินะทุกคนเหมาะสำหรับสายปฏิบัติธรรมอะไรที่จะมาปฏิบัติธรรมฝึกสมาธิอะไรเนี่ยทุกคนเมื่อเราเข้ามาด้านในนะฮะที่ออกจากซุ้มประตูมานะก็จะมี นี่ฮะเจ้าหน้าที่ที่คอยทำความสะอาดดูแลนี่ยังมีอยู่นะทุกคนยังมีอยู่ นะฮะผู้เช่าความสะอาดดูแลแล้วก็จะมี นักเรียนมาทัศนศึกษาด้วยนะฮะนะฮะก็จะนั่งรับประทานอาหารกันอยู่ตรงใต้ต้นไม้ตรงนี้นะฮะ โอ้โหเยอะอยู่นะวันที่เรามาถ่ายวันนี้นะทุกคนก็ตรงกับวันที่มีผู้คนเนี่ยมาปฏิบัติธรรมที่ไร่เชิญตะวันนะทุกคนที่วิหารที่เรากำลังจะเดินเข้าไปนี่ฮะก็จะมีผู้คนอยู่ใส่ขาวกางเกงขาวนะฮะที่รับประทานอาหารจากโรงครัวอะไรเสร็จสับแล้วยังมีคนที่โรงครัวอยู่นะฮะที่โรงฉันนะยังมีคนอีกนะฮะก็จะมีอยู่ที่มากันเป็นทัวร์รถบัสเมื่อกี้นะก็มานั่งกินข้าวกันอยู่ตรงนี้นะมีหลายคนอยู่นะทุกคนมีเยอะอยู่นะฮะนักท่องเที่ยวที่มาทัศนศึกษาดูความธรรมชาติของภายในวัดฮะ
ใครที่เคยมากับบ้านไป
นะทุกคนเมื่อเราเดินขึ้นมาด้านบนนะฮะก็จะมี
พอยอดกลับลงไปหลุมเนาะ
นี่ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมแล้วก็มาทัศนศึกษาดูงาน
พอยอดกลับลงไปทั้งหลุมแล้วก็เลี้ยวขวาไป ไปวิหารดินเดียวตอนนี้พระอาจารย์
ไปฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปกันต่อที่ตรงวิหารดินนะฮะของวัดไร่เชิญตะวันนะไปดูว่าทางวัดเนี่ยมีกิจกรรมอะไรแต่ทางวัดก็กระซิบมาบอกว่าสำหรับคนที่จะเข้ามานะฮะถ้าอยากมาเจอกับท่านพระอาจารย์วอเนี่ยให้เช็คที่ตาราง ของเพจได้เลยนะฮะก็จะเป็นเพจหลักที่มีผู้ติดตามเกือบหกล้านคนนะสามารถไปเช็คดูได้ว่าอ่าทางวัดมีกิจกรรมอะไรท่านวออยู่วัดไหมอะไรยังไงนะฮะก็จะมีการอัปเดตผ่านเพจหลักของท่านวอเลยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินทางไปที่วิหารดินกันเพราะว่าวิหารดินเนี่ย คนบอกว่าวันนี้ปฏิบัติธรรม แล้วเราก็มาตรงกับวันที่ อ่ามี ทัวร์นักศึกษามาด้วยนะทุกคน เราก็ลัดมาตรงนี้นะทุกคนลัดมาตรงข้างอ่า ห้องน้ำนะก็จะมีป้ายห้องน้ำบอกก็จะออกตรงวิหารตรงนี้เลยก็จะพบกับวิหารดิน ส่วนข้างหลังเราเนี่ยฮะทุกคนก็เป็นวิหารดินที่ผมมาถ่ายเมื่อครั้งก่อนแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะฮะนี่ นะฮะก็คือตอนนั้นนะแล้วก็สถานที่ที่เราไปถ่ายที่เป็นอะไรนะที่เป็นบ้านไม้ทรงไทยแล้วก็เป็น รถบัสจอดหรือว่าอะไรเนี่ยตอนนี้ทางพื้นที่ก็ได้นำไปปรับปรุงแก้ไขอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็อ่าตอนเนี้ยที่ว่างๆที่ผมไปถ่ายตอนนั้นไม่รู้ว่าปิดปรับปรุงนะฮะตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่นะฮะก็เลยว่าปิดไม่ให้เข้าไปเยี่ยมชมและตรงบ้านไม้ตรงอะไรก็จะมีการติดป้ายว่าอ่าห้ามเข้านะเพราะอยู่ในพื้นที่ปรับปรุงอยู่นะทุกคนก็จะมีป้ายมีอะไรแต่ส่วนประตูหลังตรงเนี้ยคือตอนนี้ปิดแล้วนะประตูหลังตรงนี้ปิดแล้วต้องไปเข้าประตูด้านหน้าอย่างเดียวเลย เห็นไหมฮะทุกคนอยู่ท่ามกลางป่าความธรรมชาติธรรมธรรมชาติร่มรื่นนะฮะ นี่โอ้โหวันนี้ทัวร์สามคันสี่คันรถบัสนะทุกคนก็จะมีทั้งพระแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็นักเรียนที่มาจากจังหวัดพะเยาด้วย นะเดินเข้าไปที่วิหารดินเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินตามเข้าไปที่ตรงวิหารดินตรงนี้กันว่าด้านในเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไร วันนี้ก็โชคดีจริงๆที่เรากลับมาตั้งใจมาดูวัดอีกครั้งหนึ่งว่าผู้คนเนี่ยนักท่องเที่ยวหรือว่า นักศึกษาหรือว่าอะไรเนี่ยจะมีเยอะไหมจะมาไหมนะวันนี้มาตรงกับครั้งที่มีทัวร์ด้วยนะทุกคนก็จะมีคนเยอะเลยที่จะเข้าไปฟังอาธรรม ด้านในวิหารดินตรงนี้นะทุกคน นี่ฮะทุกคนทุกคนเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้านี่ไหมตอนนั้นผมมาผมไม่ได้สังเกตเลยว่าสิ่งตัวนี้มันมีปริศนาธรรมอะไรมากมายหรือว่ามีอะไรนะทุกคนทุกคนสังเกตดูตรง เท้าของสิง เออเหยียบอะไรเนี่ย
นิมนต์เลยครับ
อ๋อเหยียบโทรศัพท์ไม่ใช่โทรศัพท์น่าน่าจะเป็น iPad นะทุกคน
เอารางวัล
แล้วก็อันนี้เหยียบโลก มีเยอะแยะนะ
ได้เลยแม่ได้นั่งได้เลยโซนสีฟ้าขึ้นข้างหน้าเลยแม่โซนสีฟ้าสวย
ตัวตัวตัวนู้นก็เหมือนกัน ไม่ธรรมดานะมัน เหยียบแปลกมาก
อ่าโซนสีฟ้าสวยมากเลย
เออโทษท่าไม่ได้สังเกตเลย ต้องเป็นปริศนาธรรมซ่อนอะไรสักอย่างไว้ในนี้แน่ๆ
อ่า
นี่เหมือนเหมือนกันทั้งสองตัวทุกคน
ขึ้นข้างหน้าให้เต็มเลยแม่
ดูได้ฮะนะอันนี้ก็เหยียบ Facebook ไลน์
คนจะเยอะแม่คนจะเยอะ
เหยียบมือถือเหยียบไก่ไม่ใช่ไก่
อ่า
นะฮะเหยียบ เออ iPad เออ เพิ่งสังเกตเห็นนะมาถ่ายครั้งนั้นคือไม่เห็นนะทุกคนตอนนี้เราก็เดินเข้ามาตรงข้างวิหารดินแล้วนะทุกคนเป็นวิหารดินแล้วก็เป็นไม้สักทั้งหลังที่
เออไป คนไปนั่ง มานั่งที่ลูก
ซี พี เนี่ยสร้างถวายให้กับ
ขยับมานั่งให้แล้ว
ไร่เชิญนะฮะอันนี้ข้อมูลที่ผมก็เพิ่งรู้มาใหม่ๆสดๆเพราะตอนแรกคือไม่รู้เลยว่า
อ่าสถานเอาไปตั้งใจ
เป็นศาลาอะไรนะฮะคือเป็นศาลาดิน
คุณน่ะ อ่าให้นักเรียนนั่งตั้งแหย่ให้เต็ม
ที่สร้างจากไม้ไผ่เอ้ยไม้สัก
มาให้ลูกข้างหน้าว่างอยู่ไปเลย เอานั่งตั้งเตะ แล้วก็นั่งตั้งกลางให้เต็ม
เนี่ยตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในวิหารดินแล้วทุกคนผมอยากให้ทุกคนดูภาพด้านหน้า
นั่งเลยแม่นั่งให้เต็มเลยนั่งไปเลย
นี่ฮะ
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งมีแผงห้องยกมือเสื้อมาแล้ว
ชาวบ้านแล้วก็ ที่มากับทัวร์เพื่อมาฟังธรรมนะทุกคน
หมู่สอง
เรานะโยมสาธุเลย โอ้ยสาธุไม่ดังสาธุดังๆสตางค์เยอะ พนันกันเหรอ
วันนี้ก็จะตั้งใจมาขอขมาท่านด้วยนะเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นสารตั้งต้นหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยที่ทำให้เกิดกระแสดราม่าในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์นะที่มีการ
แม่ อบายมุขนะโยม อย่าไปเรียกว่าหวยเขาบอกนะเขาบอกว่าต้องเรียกว่า
อ่าแคปภาพต่อๆออกไปแล้วก็เหมือนกับว่า
คณิตศาสตร์ชาวบ้าน
ไปเลือกช่วงที่มันดู
ที่พระที่รัฐบาลเข้าไม่ถึง
อ่าแบบ อ่ารกนิดหน่อยแบบนี้ไปลงโซเชียลนะฮะ
อ้าวแม่ มีการไลฟ์สดจากหลายช่องนะโยมแม่นะดังนั้นอยากให้มันสวยๆข้างหน้าให้เต็มก่อนโอ้สุดยอดแม่แม่
ก็เหมือนผมด้วยแหละเพราะว่าครั้งนั้นนะผมไปถ่ายผมก็ไปถ่ายถ่ายถ่ายเพราะว่าช่วงนั้นก็ไม่รู้ว่าที่แถวนั้นเนี่ยหรือว่าที่ตรงนั้นนะได้ปิดปรับปรุงไว้นะทุกคน
ต้องขอขอบคุณท่านพระอาจารย์พระอาจารย์ชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยโยมพระอาจารย์อะไรพระอาจารย์เราอ่ะ
ตอนนี้ผมก็เลยว่า มาวิหารดินนะฮะเพื่อที่จะมาขอขมากับท่านพระนะฮะแล้วก็มาถ่ายให้ดูว่าสถานที่ตรงนี้ไม่ได้ร้าง
ท่านจัดเป็นอย่างสวยเลยนะสีฟ้าเนี่ย ก็นั่งอยู่ตรงนี
แต่ตอ้นนั้นที่ผมสื่อออกไปคือว่ามันเงียบนะทุกคน
อ่าสวยงามเลยสีขาวมาฝั่งนี้
แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าสถานที่เนี้ยร้างจริงๆ
สวยงามมาก เดี๋ยว ตอนเช้าๆนี้เราก็จะม
นะทุกคนเดี๋ยวก็เข้าไปดูด้านในีกันเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาโดยมิได้ทำการขออนุญาตอย่างถูกกฎหมายจึงเข้ากับเป็นการบุกรุกเข้ามาถ่ายทำเขตพื้นที่ก่อสร้างโกดังเก็บของร้านกาแฟที่ปิดปรับปรุงจนก่อให้เกิดความเข้าใจผิดอย่างกว้างขวางต่อท่านเจ้าสำนักและยังสร้างความไม่สบายใจเป็นเหตุให้ท่านเจ้าสำนักถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรมบัดนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วจึงมาขอแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อเบื้องหน้าคณะสงฆ์ขอพระคุณเจ้า จงโปรดอภัย ให้ข้าพเจ้าได้เถิด
เจ้าของช่อง ยูทูบ หมีเที่ยว จอมป่วนป่วนสมชื่อนะเออป่วนสมชื่อป่วนจนงานเข้าเข้าพระเข้าพระพุทธศาสนาเข้าพุทธบริษัทญาติโยมเข้าทีวีทุกช่องแล้วก็เข้ากระบวนการยุติธรรมด้วยช่องของความตั้งใจสมเป็นลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับกล้าขอขมาลาโทษต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จากนี้เป็นต้นไปขอให้ลูกระมัดระวังจะไปถ่ายทำที่ไหนจะไปไลฟ์สดที่ไหนถ้าเป็นสถานที่เกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นเสาหลักค้ำยันสังคมไทย ให้ลูกไตรตรองอย่างลึกซึ้งนอกจากนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยมันถึงขั้นใส่ร้ายป้ายสีถึงขั้นบูลลี่กล่าวหาบางคลิปบางคนก็บอกว่าวัดเป็นแหล่งฟอกเงินแค่นี้พระอาจารย์ก็หนักหนาสาหัสแล้ว ไม่ต้องพูดว่าเงินมาให้ฟอก แค่เอาตัวให้รอดยังยากเลยลูกเอ๋ย อย่างไรก็ตามเมื่อลูกตั้งใจจริงๆจะเปลี่ยนตนเป็นคนใหม่ พระอาจารย์ในฐานะพระสงฆ์ พระอาจารย์เป็นพระถูกอบรมบ่มนิสัยมาให้เมตตา นั้นวันนี้พระอาจารย์ก็จะปฏิบัติธรรมคือเมตตา พระอาจารย์ขอเมตตาอภัยอโหสิยกโทษให้ลูก
ตอนนี้ผมก็ได้กล่าวคำขอขมาทางพระ ท่านววชิระเมธีเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็สบายอกสบายใจไปละครึ่งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งต้อง ไป คุยกับทางทนายอีกทีนะฮะขอบคุณทุกคนมากที่ดูนะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวิหาร เมื่อกี้นะฮะภายในวิหารดิน